Gon' shake, rock gon' shake, gon' shake, shake.
เอาละค่ะ เมื่อกี้ก็กินอิ่มกันแล้วขนมไทย
ใช่แล้ว
ตกกันไปยี่สิบถ้วยไอ้ยี่สิบจาน
อ่า แล้วต่อด้วยขนมหวานขนมถ้วยไปอีกแล้วก็มาเดินชิลๆย่อยอาหารกัน
ใช่ อ่า อ่า ตอนนี้เราก็จะมาชิลกันแล้ว
ที่สวนสาธารณะ สวนสันติภาพค่ะใช่แล้วเราก็จะมาเดินชิลกันเล่นๆนะ
ใช่แล้ว ใช่ถือว่าเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ย่อยอาหารก่อน ใช่อยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์เลยจาก
เดินมาแป๊บเดียวยังไม่ทันย่อยเลยเอาจริงๆตอนตอนนี้ยังแบบตึงๆท้องอยู่เลย
คือเราก็เดินเดินมาทางถนนราชวิถีนะคะตรงฝั่งเซ็นเตอร์วันฝั่งไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งโรงพยาบาลนะคะฝั่งเซ็นเตอร์วันเราเดินมามันก็เดินจากถ้าเกิดนับจากอนุสาวรีย์เนี่ยมันก็จะเดิน
ใช่ต้องฟัง ประมาณ
ผ่านซอยราชวิถีสาม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าได้
อืมนับเลย
เฮ้ยเยอะไปปะ
เยอะเยอะไป
ไม่ถึงไม่ถึงพันเก้า
ก็เดินมาก็จะถึงนี่ก็มานั่งกินลมชมวิวนะคะลมเย็นสบายอากาศ
ใช่ ตอนนี้ก็กำลังแบบแดดอ่อนๆเลย
อืมมีต้นไม้เยอะๆอย่างนี้นะคะอย่างน้อยก็ช่วยกรองควันพิษของรถที่ติดนะ
ใช่ อ่า ก็สำหรับแบบเพื่อนๆคนไหนที่แบบเฮ้ยพอนั่งกินอิ่มแล้วไปไหนต่ออีกอะโหไหนไม่เห็นมีเลยเข้าห้างอีกแล้วเบื่อ ก็นี่เลยแนะนำหลายๆคนนั่งรถผ่านไปผ่านมา
ใช่ เบื่อเส้นใช่
เห็นอยู่เนี่ยสวนสันติภาพก็เข้าไปตุ้มพอรู้ประวัติมันปะ
เบื่อ ไอ้ฮะ
ประวัติประวัติของสวนเนี้ย
ประวัติเหรอ ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเห็นว่ามันมีป้ายอยู่อะไปอ่านดีกว่า <laughs> ใช่เราไปอ่านกันดีกว่า
ใช่ มันมีป้ายให้ความรู้แล้วมาเราก็มาหาความรู้ใส่ตัวนิดนึงขอแบบมีสาระสาระมั่ง
จ้ะ ไปดูว่าสวนสันติภาพเป็นยังไง
งั้นจัดไป โอเคจ้ะ อ่าสำหรับนี่ก็คือป้ายให้
ความรู้
ข้อมูลเราจะเห็นทั่วๆไปว่ากรุงเทพมหานครได้จัดป้ายให้ความรู้เราไว้หลากหลายแต่เราเคยไปอ่านหรือเปล่า
ใช่
ก็ลองมาอ่านที่นี่ดู
ใช่
สวนสันติภาพ
ค่ะก็คือสวนสันติภาพเนี่ยก็คือเขาก็จัดจัดมาให้เป็นสถานที่เออไม่ใช่ท่องเที่ยวเป็นสวนสาธารณะเอาไว้พักผ่อนกันนะคะซึ่ง่
อ่า ตัวย่อ ใช่ใช
ที่ตั้งชื่อว่าสวนสันติภาพเนี่ยเพราะว่าถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับวันสิ้นสุดวันสงเออวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองก็คือวันที่สิบหกสิงหาคมสองสี่แปดแปด ก็คือใช้ชื่อว่าสันติภาพเนี่ยก็คือหมายถึงแบบสันติภาพของมนุษยชาติของเราใช่ไหม
ใช่พูดถึงมัน ก็จะไปลิงก์กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกัน
อ่าใช่แล้ว และจากตรงเมื่อกี้ที่เราเห็นเออเป็นเออคำว่าป้ายสวนสันติภาพที่เป็นลายมือใช่ไหมเขียนเหมือนไม่ใช่เป็นตัวพิมพ์เป็นลายมือ
ป้าย อ่าอ่าอ่า
ซึ่งรู้ไหมว่าลายมือนั้นเป็นลายมือของท่านท่านภิกขุ อืม
อ๋อ
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นประติมากรรมรูปนกคาบช่อประกอบไงซึ่งตรงนี้ก็คือ
สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของสันติภาพ
ใช่ก็คือเป็นผลงานของปิกัสโซจิตรกรเอกชาวสเปนนั่นเองนะคะ
มีอยู่ข้างในด้วย
เหรอ
ใช่ไหม ต้องมีสิ
มันอยู่มันอยู่ที่ป้ายสวนสันติภาพปะ
อ๋อ
อ่าเออไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นปะล่ะ
ไม่รู้ มันต้องมีอยู่แล้วชัวร์ถ้าพูดอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปหาอะไรนะรูปนกคาบช่อประกอบมาจากไหนเราต้องตามหา
ใช่
นะแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นไงนี่ก็เป็นโดยย่อนะใครอยากมาอ่านเพิ่มเติมหรืออยากได้เป็นภาษาอังกฤษ
ว่าไปแล้วอ่ะ ต้อง This subtitle
ก็มาอ่านเอานะภาษาปากีส
This area is about twenty-five โอเคเข้าไปดูข้างในจ้า
พอแล้วพอแล้วโอเคไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า
บอกตัวเองทุกๆคราวที่มอง รูปใจใบหนึ่งที่มีภาพเธอ ว่าฉันรู้สึกและคิดถึงเธอเช่นไร แต่ยังไม่รู้ว่าโชคดีแค่ไหน ที่วันนี้ได้รู้จัก คนน่ารักโดนใจอย่างเธออยากจะหา คำพูดดีๆให้เธอ ไม่รู้ต้องทำยังไงไม่รู้จะพูดอะไรได้แต่เก็บและบอกตัวเองคงไม่คู่ควร แต่คิดดูแล้วยังไงสักวันก็ต้องบอกอย่างนี้
อ่านะคะ เราก็หาเจอนะคะสำหรับรูปนกคาบช่อมะกอกสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของเรานะคะ
แค่เพียงพอดีกับหัวใจ
อยู่ทางโน้นนั่นเอง
เท่านี้ก็พอไม่คิดไม่ขอ
ที่เฟิร์นชี้อยู่ สวนสันติภาพก็ร่มรื่นดีนะคะ
อะไร
มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลย
เธอคือคนนั้
ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งนะคะบางคนก็นั่งเล่นกัน
น ที่อยู่ ใน
มีนกพิราบเต็มเลยนะคะ มีสระน้ำ
ทุกอย่างฉันมีความหมายเมื่อได้รักเธอ
ดูอะไรคะ เอ้ย มีปลาด้วย มี
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
Hula hoop girl Hula hoop girl สิ่งดีๆที่ฉันได้จากเธอ
แล้วร่มรื่นดีนะคะมีสถานที่ร่มรื่นร่มรื่นอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันเอาไว้พักผ่อนนะ
แรงบันดาลใจที่มีทุกอย่าง ช่วยเปลี่ยนชีวิตที่เคยเศร้าใจ
เดินช็อปเดินชิลเดินชิมมาเหนื่อยก็มานั่ง
กลับมาพบเจอความสดใส
สบายๆในนี้ ชิลๆกันไป
อากาศก็ถือว่ากำลังดี
เธอทำให้ฉันยิ้มได้
อืม ซึ่งที่สวนสันติภาพแห่งนี้นะคะ
ดีใจนะที่ได้คุยกับเธอ
จะเปิดตั้งแต่ตีห้าปิดสามทุ่ม
อยากจะหา
โอ้เปิดเช้าเหมือนกันนะ
ใช่ ก็สำหรับคนมาวิ่งตอนเช้า
ปิดดึก
คำพูดดีๆให้เธอ
ไง แล้วก็ปิดดึกเหมือนกันนะ ก็มากันได้
ไม่รู้ต้องทำยังไงไม่รู้จะพูดอะไรได้แต่เก็บและบอกตัวเองคงไม่คู่ควร แต่คิดดูแล้วยังไงสักวันก็ต้องบอกอย่างนี้ได้ไหมถ้าหากว่าพูดออกไปว่าฉันนั้นรักเธอไม่ต้องดีมากมายไม่ต้องสวยเลิศเลอกว่าใคร แค่เพียงพอดีกับหัวใจ เท่านี้ก็พอไม่คิดไม่ขออะไร เธอคือคนนั้นที่อยู่ในฝัน ทุกอย่างฉันมีความหมายเมื่อได้รักเธอ
อาเธออาจจะงงและสงสัยว่าฉันมาทำอะไรอะไรในวันนี้อาฉันก็มาเพื่อบอกความในใจละสิอาเพื่อว่าสักวันเธอจะเห็นใจ ไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอเลยสักนิด แค่ได้พูดคุยวันละน้อยจิตคงแจ่มใส และฉันจะรอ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 เธอต่อไป วันหนึ่งเราคงได้เจอ
Now rock off, shake off, rock off, shake, rock off, shake off, shake, shake.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับนักช็อปแล้ว
ใช่สถานที่ช็อปของเราก็คือซอยร้อยล้านนั่นเองค่ะ
ถูกต้องก็คือเดินย้อนขึ้นมาจากสวนสันติ
ใช่แล้วก็คือซอยร้อยล้านนี้จะอยู่ติดกับเซ็นเตอร์วันนะคะ
นิดนึง ใช่แล้ว
ที่นี่ก็จะมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าทุกอย่างที่เป็นแฟชั่นมีหมดเลย
ใช่ ถือว่าตามเทรนด์ได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ทุกอย่างขายสวยงามมาก
ภายในเนี่ยมันก็จะแบบแบบเป็นแอร์ใช่ปะ
ใช่เดินสบายเหงื่อไม่ออก
เป็นแอร์เดินสบายใจ แต่ว่ารอบๆข้างเนี่ยที่เราเดินผ่านมา มันก็จะมีทั้งของกินของใช้อะไรต่างๆราคาก็จะคละๆกันไป
ใช่ ตลอดทางอยู่แล้วเนาะ ก็ลองมาตามหากันดูนะคะ
ใช่ค่ะว่าใครสนใจแบบไหนก็ลองเดินดู ก็ไม่ได้มีแต่ตรงนี้เท่านั้นนะที่อนุสาวรีย์ถ้าเดินไปข้างหน้าหน่อยก็จะมี
ใช่
Victory Point
ใช่ตรงป้ายรถเมล์ก็จะมี Victory Point
ใช่ อันนั้น เป็น
Victory Point
อันนั้นเป็นตลาดร้อนปะ
Open Air นิดนึงก็จะไม่ไม่มีไม่มีแอร์แต่ว่าเดินสบายเหมือนกันแดดตอนจะเปิดเย็นๆแดดก็ไม่ร้อนแล้วของก็เยอะเหมือนกันราคาก็ถูกด้วย
เออก็ ใช่ ก็ ก็เรียกเรียกได้ว่ามีครบนะ หรือใครจะตามหาอ
จ้ะ
c เซสซอรี่มีเสื้อผ้าเยอะแล้วพวกเข็มขัดตุ้มหูกระเป๋ารองเท้า
แน่นอน คือมาที่นี่ตั้งแต่หัวจรดเท้าอะได้หมดทุกอย่าง
ถูกต้องละ
มาใส่ผ้าถุงมาแล้วมาซื้อเสื้อผ้าที่นี่ใส่ก็ได้นะ
<laughs> จริงเหรอ
ว่าเกินไป เดี๋ยวเราก็จะ
ก็จะ
ถึงเวลาของพวกเราจะไปเดินช็อปกันบ้างแล้ว ก็เดี๋ยวก็ตามเข้าไปดูแล้วกันว่าข้างในจะน่าซื้อนะน่าใช้กันขนาดไหน
ใช่ น่าสนใจตื่นตาขนาดไหน โอเคจ้ะ
Rock on, shake off, rock on, shake, rock on, shake off, shake, shake. Now rock on, shake off, rock on, shake, rock on, shake off, shake, shake.
ก็พอเราเดินมาอีกหน่อยเนี่ยเลาะอ้อมมา
ก็จะเป็น Victory Point นะคะ ก็เป็นแบบ Open Air เดินกันแบบเหงื่อตกเหงื่อแตก แต่ว่าของมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย คนก็เยอะด้วยนะ
We got, we got big things dropping, little things pop, little things popping.
โอ้โห ตั้ง
Get rough, now
ตั้งนาน
เฮ้ย
all y'all girls get ready, ready. Cause Rock Rock is my name.
วนตั้งนานได้
Down,
ไม่กินแล้วไม่
jamming and get speeded up.
อ่ะ
เฮ้ย
Everybody in the place get pumped. Now rock on, shake on, rock on, shake.
อ๋อ
Read my lips, y'all can't play. Tonight is the night we ain't gon' hate. Getting that wiggle off that page. See you run, never
ไม่กินละ
Rock, rock is my name. Rock on, shake on, rock on, shake. Rock on, shake on, shake, shake.
เท่าไหร่ละ เท่าไหร่นะ
Now rock on, shake on, rock on, shake. Rock on, shake on, shake, shake.
โอ้ยไม่กินแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้กินแล้วนะใช่ไหมอันนี้กินได้แล้วใช่ไหม ลีลาเยอะมาก
Tune into the nightclub network. Ladies, beat it up for work. Boom box, ain't loud enough. Gotta go out, get wild and stuff. Vibration through my body ring. Hit my heartbeat, make my inside scream. Yo, yo, now everybody get on the floor.
แล้วสำหรับมื้อเย็นของเราในวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราช็อปกันมาอย่างแบบว่าหนักหน่วงมาก เราไปเดินรอบมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วจะเห็นว่าแบบคนเยอะแยะมากอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้มันแบบเลิกงานด้วยเนอะ
ใช่แล้ว แล้วก็เราใช้เวลาในการใช้พลังงานในการช็อปไปเยอะ ต้องมาเติมพลังสำหรับตอนเย็นอีก
ใช่ร้านรวงต่างๆก็จะเริ่มเปิดกันตอนนี้ไฟวิบวับมากเลยเลี้ยวไปทางนี้ตรงตรงนี้มันถนนอะไรนะตูน
ตรงนี้เป็นถนนราชวิถีฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีนะ
ใช่
ก็ตรงไปก็จะไปเอ่อไปทำเนียบรัฐบาลอะไรประเภทนั้นอ่ะ
ที่จะไปเขาดิน ใช่พอเราเดินตรงไปเนี่ยจะเห็นร้านก๋วยจั๊บร้านนึงอยู่ใต้สะพานลอยร้านนี้ชื่อได้ว่าเป็นร้านที่แบบเด็ดมาก
ร้านก๋วยจั๊บใช่ไหม
ใช่เป็นร้านก๋วยจั๊บ
โอเค
อร่อยมากเดี๋ยวเราไป
เดินไปดูเดินไปดู
เดี๋ยวเราจะให้เขาไปตรงไหนบ้าง
น้ำอะไรไม่ใช่ส้นสูงด้วยเลย
ค่ะตอนนี้ก็ถึงร้านก๋วยจั๊บที่เราบอกแล้วอยู่ด้านนี้ตอนนี้คนกำลังน้อยพอดีเดี๋ยวเราต้องไปกินกันก่อนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบครบเลยทีเดียวกับการมาทัวร์รอบอนุสาวรีย์
อืม ใช่กับการมา ใช่เราสโลแกนของเราคืออะไรช็อปชิลชิมแชะครบหมดแล้วสำหรับวันนี้
ใช่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาการตอนนี้ก็ขอไปเอาพลังเพิ่มก่อนกับก๋วยจั๊บ
อ่า ก่อนที่จะกลับบ้านกัน
เจ้าพิเศษของเราอย่าลืมแวะมาแถวนี้ก็ลองมาดู
ยังไงนะคะก็ติดตาม Shake Your Life ของเรานะคะ ในคลิปต่อๆไปว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนอีกสำหรับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน
ขอลาไปก่อนอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจนะคะค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วสองธรรมดา
เออก็ต้องไม่หลบไม่ว่นสู้ไม่ไหวไง ก็โช
ทั้งทั้งที่แบบว่า
ตกเมื่อวานหมดแล้วไง รอรถอยู่
ค่ะ รอรถอยู่ ง่วงแล้วเนี่ยอิ่ม อิ่มแล้วก็สนุกนะ
สนุกวันนี้สนุกมากนะคะ แล้วก็
แต่ก็เหนื่อย
อืม แต่ใช้ตังค์ไปน้อยด้วยนะ
ใช่นิดแต่ว่าได้มากินลมชมวิวอย่างนี้ด้วยเราเรียกว่าแบบมันมันก็คุ้มอ่ะเราแบบมันเหนื่อยนิดนึงตรงที่เราต้องเดินต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบได้ออกกำลังกาย
ใช่ ขอย้ำสำหรับสวนสันติภาพนะคะ ต้องมาให้ได้นะคะ ถึงมันจะเป็นสวนสาธารณะธรรมดาแต่เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลยนะ เรามาเที่ยวที่นี่กันทุกวันเดินผ่านกันทุกวันลองไปแวะดูว่ามันร่มรื่นแค่ไหนนะ
ใช่ใช่มีอะไรให้เราเล่นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเงี้ยแต่เคยได้ยินชื่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องลองมาชิมลองมาเล่นกันกับเป๊ปซี่ฟรีขวดหนึ่งที่เราได้มา
จ้า อืม
อย่างเหน็ดเหนื่อย
ขอให้สนุกกับการมา ที่นี่นะ
เที่ยวอนุสาวรีย์ใช่
ใช่ รถมาแล้วจ้ะ ไปก่อนไปก่อน
เจอกันค่ะ
ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง